ใครเคยได้ยินเรื่องของการขอจักรวาลสำหรับกฎ 17 วินาที ให้เราใช้พลังจิตในการมองเห็นภาพตัวเองในสิ่งที่คุณต้องการ หลังจากนั้น 17 วินาทีทอง ให้คุณบอกกับจักรวาลว่าคุณต้องการที่จะให้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นคุณก็รอ และคุณก็จะมีความสุขดื่มด่ำกับการที่คุณเพ่งพลังจิตของคุณในระยะเวลา 17 วินาทีที่จะร้องขอทุกอย่างที่คิดว่าจักรวาลมอบให้ ใครเคยทดลองแล้ว หรือว่าใครทำแล้วประสบความสำเร็จมาแบ่งปันกันได้นะคะ เพราะว่าสำคัญกว่านั้นก็คือการที่ถ้าคุณทำได้ 17 วินาที หลังจากนั้นทำเพิ่มขึ้นเป็น 34 วินาที แล้วก็เพิ่มขึ้นด้วยความรู้สึกมุ่งมั่น เชื่อว่าจะได้สิ่งนั้น แล้วคุณก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นอย่างที่คุณต้องการจริงๆ จักรวาลให้ทุกอย่างที่เราสมควรได้รับ เพราะว่าเรามีความเชื่อ เราเห็นสิ่งที่เราต้องการ จินตนาการของเรายิ่งล้ำลึก ยิ่งเชื่อ สุดท้ายคุณจะได้ แต่สำหรับในวันนี้ค่ะ เรากำลังจะบอกว่าโลกมีทั้งขาวแล้วก็ดำเสมอ ในส่วนที่ถ้าเราคิดว่าใช้เวลา 17 วินาทีในการขอเรื่องราวดีๆ พลังงานบวก แล้วถ้าในวันที่ชีวิตไม่ได้เป็นดั่งใจ เมื่อวันที่ชีวิตมีปัญหา เราต้องชนะใจตัวเองด้วยเวลา 17 วินาทีเช่นกันค่ะ สามารถที่จะใช้กฎนี้มาจัดการกับชีวิตที่มีปัญหาในสิ่งที่เราไม่ต้องการด้วยกันค่ะ เวลาที่เราเจอปัญหาในชีวิต ให้รีบกระโดดออกมาจากปัญหาและสิ่งเหล่านั้นภายในเวลา 17 วินาทีทองเช่นกันค่ะ เพราะว่าการที่เรารู้สึกไม่ดีอารมณ์กำลังแย่ๆ ยิ่งอารมณ์แบบนั้น เรายิ่งอยู่นาน เรายิ่งจะดำดิ่งลงไปกับความรู้สึกลบๆ ยิ่งดิ่ง ยิ่งลึก ยิ่งลุกออกมายาก ความทุกข์จากน้อยๆ ก็จะเริ่มทุกข์มากขึ้น ความรู้สึกเครียดก็จะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราจมอยู่กันกับตรงนั้นนะคะ ถ้าเราอยู่เกินจากเวลา 17 วินาที ความรู้สึกของเรา อารมณ์ของเราจะไปในทางลบมากๆ และสุดท้ายเราก็จะมีคลื่นพายุอารมณ์ที่ทำให้เกิดความรู้สึกแย่ๆกับตัวเอง ความรู้สึกแย่ๆ ก็จะมากขึ้น ทวีคูณให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้น อารมณ์ที่เป็นลบมากๆ อารมณ์จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มมีความรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง เราจัดการตัวเองไม่ได้ เราเจออะไรที่บอกว่าเราทำไม่ได้ ทำไมฉันถึงมีแต่ความล้มเหลว ทำอะไรไม่สำเร็จ ยิ่งเครียด ยิ่งเศร้า ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกแย่ ความรู้สึกมั่นใจในตัวเองน้อยลง สับสนเสียใจ สุดท้ายก็ท้อแท้ ความรู้สึกที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ มันจะจมดิ่งไปกับความไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้เป็นของเรา และยิ่งเศร้า ยิ่งเครียด ยิ่งรู้สึกแย่ ก็ไม่อยากไปต่อ ถ้าชีวิตเป็นแบบนั้น และเราก็ยังเคลียร์จัดการกับอารมณ์แบบนั้นไม่ได้ แค่ฟังเราก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนเราดำดิ่งไปในน้ำที่มันลึกลงไป หาทางขึ้นมาไม่ได้ พลังงานลบแบบเข้มข้น จะทำให้เรารู้สึกแย่มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าตัดสินตัวเองแล้วว่าชีวิตมันแย่ เราทำไม่ได้ เราเป็นคนล้มเหลวทำอะไรก็ไม่สำเร็จ สรุปกับตัวเองแบบนั้น ก็แสดงว่าเรายอมรับว่าเราเป็นคนล้มเหลว เรากำลังยอมรับกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง กำลังรู้สึกว่าความรู้สึกที่มั่นใจในตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง รักตัวเอง มันหายไปหมดแล้ว เพราะว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้ หาอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆไม่ได้สักอย่าง ชีวิตฉันมันแย่ แค่ฟังแบบนี้ ความรู้สึกที่กำลังจะพาคุณดำดิ่งลงไปในก้นลึกของความรู้สึกแย่ ทันใดนั้นคุณต้องดึงสติมาให้เร็วที่สุดค่ะ กลับมาเป็นตัวของตัวเองให้เร็วที่สุด อย่าอยู่กับเรื่องลบๆให้มันนานเกิน 17 วินาทีทอง จำไว้ว่าเรื่องราวที่มันดีภายใน 17 วิมันก็ดีมากๆ ถ้าเรื่องราวที่มันเป็นลบภายใน 17 วิ เราต้องรีบหนีออกมาจากช่วงเวลาเหล่านั้นให้ได้ ตั้งใจ รู้สติแล้วก็รู้สึกตัว ถามตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง รู้เท่าทันอารมณ์และความคิดของตัวเอง ถ้าไม่อยากให้ตัวเองต้องกลายเป็นคนที่ทุกข์หนักต่อไป ก็ต้องรีบนะคะ กระโดดออกมาจากความรู้สึกจากอารมณ์นั้นให้เร็วที่สุด กลับมาเข้าใจตัวเอง แล้วก็ยอมรับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหน เลวร้ายแค่ไหน ก็ต้องรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เหรียญมีสองด้าน วันที่เราประสบความสำเร็จ วันที่เรามีความสุข มันไม่ใช่ทุกวัน เราก็แค่เรียนรู้ตัวเองว่าในวันที่เราโชคดี ประสบความสำเร็จ เป็นวันที่เรายิ้มได้ เรามีความสุขและมั่นใจว่าจักรวาลส่งสิ่งต่างๆที่ดีส่งให้กับเรา แต่ในวันที่ชีวิตพลิกล็อก ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ ชีวิตไม่เป็นดั่งใจ แค่ให้อภัยตัวเองค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเจอเรื่องราวแบบนี้ได้ แต่เราก็กระโดดออกมา กลายเป็นตัวของตัวเองที่มีสติรับรู้ และเรียนรู้ว่าอารมณ์แบบนี้ไม่สามารถทำร้ายเราได้ ถ้าเรารู้เท่าทัน แล้วออกมาจากอารมณ์เหล่านั้นให้ดีที่สุด คุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ตรงไหน และคุณก็ต้องรู้ว่าคุณไม่จำเป็นที่จะไม่รู้สึกดีกับตัวเองเลยค่ะ ให้อภัย แล้วขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นเสมอ เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มันไม่เป็นดั่งใจมาเป็นบทเรียนสำหรับชีวิตของเรา ปล่อยวางกับสิ่งที่เกิดขึ้น เข้าใจ ปล่อยวาง แล้วก็สบายใจไปได้เลยค่ะว่า ทุกอย่างเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป จากนั้นก็ใช้สติเรียนรู้กับตัวเองเลยค่ะว่า เราจะต้องคิดและต้องปรับปรุงสิ่งใดบ้าง เรียนรู้อะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้มันดีกว่าเดิม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนของชีวิตที่ดีที่สุด เราไม่เจอ เราจะไม่ได้เรียนรู้ ทุกอย่างที่ดี เรารับมา ทุกอย่างที่ไม่ดี กระโดดหนีออกมาให้ไกลที่สุด แล้วตั้งหลักใหม่ สิ่งที่คุณทำแบบนี้จะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็จะปลุกพลังในตัวเอง ให้เราเรียนรู้ที่จะทำทุกอย่างให้ดีขึ้น รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าเราจัดการทุกอย่างได้ รับรู้เร็ว เรียนรู้เร็ว แก้ไข ปรับปรุงทุกอย่างได้เร็วขึ้น ดูนะคะ ภายในเวลาแค่ 17 วินาที ถ้าคุณรู้สติ และจัดการกับอารมณ์ได้ คุณไม่เป็นคนธรรมดาแน่นอนค่ะ และสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตได้ดี เมื่อคุณมีสติที่เร็ว จัดการทุกอย่างได้เร็ว ทุกอย่างก็จะอยู่ในกำมือของคุณแน่นอน เราจะเข้าใจและปลุกพลังในตัวเองได้ในทุกๆครั้ง ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นบวก เป็นลบ เรารู้เท่าทันทุกอย่าง ทุกครั้งที่เราทำธุรกิจ เราจะเติบโต และเราจะสำเร็จมากขึ้น ทุกครั้งที่เราเจอปัญหากับทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิต ฉันจะจัดการทุกอย่างได้อย่างเข้าใจ และถ้ามันไม่เป็นดั่งใจ ฉันก็จะให้อภัยตัวเอง และลุกขึ้นมาอย่างเร็วที่สุด เรียนรู้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วปรับปรุงให้มันดีขึ้น เรามีวันของเรา และเราก็สามารถที่จะรอคอยได้ ด้วยการรู้เท่าทัน ทุกครั้งที่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น กฎ 17 วินาที เอาไว้เป็นกฎทองของชีวิตที่จะต้องใช้มันค่ะ ระดับพลังงานในตัวของเราและอารมณ์ของเราจะดีขึ้นทุกครั้ง ถ้าเราคิดบวก เพราะฉะนั้นทำให้เรามีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตของเราได้มากขึ้นทุกครั้ง ทุกครั้งที่เรารู้ว่าเรากำลังเผชิญกับอารมณ์ลบ พลังงานลบ ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้ ถ้าเรารู้เท่าทัน 17 วินาที สามารถที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆให้เราได้ ถ้าเรารู้ เรามองเห็น และเราร้องขอ จักรวาลให้เราเพราะรู้ว่าเรามีอารมณ์ดี เราส่งพลังงานและคลื่นดีๆไปขอ เขาให้ตามนั้น แต่ถ้ามีเรื่องราวที่มันร้ายๆ มีพลังงานลบเกิดขึ้นในชีวิต เราใช้กฎ 17 วินาทีแล้วจัดการตัวเอง สิ่งนี้ไม่ต้องร้องขอจากใคร แค่เรียนรู้บ่อยๆ 17 วินาทีไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เราต้องฝึกบ่อยๆค่ะ ให้รู้เท่าทันทุกครั้ง ทำไมตัวเลขนี้ถึงมีผลกับเรา เพราะว่าเราเรียนรู้ 17 วินาทีทอง ร้องขออะไร อยากได้อะไร จักรวาลส่งให้ทุกครั้ง เราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราขอ และเราก็จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นทุกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน 17 วินาทีที่เรารู้เท่าทันกับสติของเรา รู้ว่าอารมณ์ของเรากำลังจะเป็นไปในด้านลบ เราก็แค่กระโดดออกมาให้เร็วที่สุด ภายใน 17 วินาทีนั้น ฝึกทุกครั้ง เวลาที่ดีก็ให้คุณทวีคูณความรู้สึกดี อารมณ์ดี แต่ถ้ามันแย่ก็รีบรู้เท่าทันแล้วกระโดดออกไปให้เร็วที่สุด คุณอย่าเล่นกับไฟ ยิ่งปล่อยให้เวลาที่เราอยู่ตรงนั้นมันเนิ่นนาน คุณจะยิ่งแย่ คุณจะยิ่งเครียด และคุณจะรู้ว่าตัวของคุณเองเท่านั้นที่จะเป็นคนจัดการกับอารมณ์แบบนี้ แล้วให้กำลังใจตัวเอง ต้องฝึก ต้องทำบ่อยๆ ต้องรู้เท่าทัน ต้องรู้ว่าอารมณ์นั้นคุณกำลังคิดอะไร ถ้ารู้ไม่เท่าทัน อารมณ์เหล่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้น คุณก็จะรู้สึกแย่ และถ้าคุณยังคงปล่อยให้เวลาเนิ่นนานไป คุณก็จะยิ่งเครียด สุดท้าย คุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ แต่คุณก็จะรู้ว่าชีวิตเป็นไปอย่างที่เราตั้งใจ ถ้าสุดท้ายแล้วต้องการให้ชีวิตเป็นแบบไหน กฎ 17 วินาทีใช้ได้ทั้งเรื่องบวกและเรื่องลบเสมอค่ะ ใช้ให้ได้ผลที่สุดกับชีวิตที่คุณกำหนดเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ